จริง
เพลงเดียวเธอทำอะไรอะฮะ ฉันร้องทั้งคอนเสิร์ตนะ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้จีนกับมิวด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่จีนแล้วก็พี่มิวมากๆเลยนะครับ
แหม
รู้สึกเป็นเกียรติมากวันนี้มีแขกรับเชิญ
หนูเป็น guest
คนนะฮะ
ใช่ไหม
ขอดูสคริปต์แป๊บหนึ่งนะฮะ
อย่าไปบอกว่าดูเนื้อด้วยเลยสิใช่ป่ะ
อะไร อ่ะเพลงนี้
ขอร้องเพลงคู่กับน้องต้นสักเพลงนะคะ ได้ไหมคะ
เพลงนี้เราคัดสรรมาอย่างดีแล้ว
ใช่
จากเนื้อปลาคุณภาพดี
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
เขาทุกคนบอกว่าเพลงนี้เหมาะสมกับเราสองคนมาก
โอ้โห ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม เพราะว่า นั่นแหละนั่นแหละ
พี่มองให้อย่างนี้ดิพี่
<laughs> บ้า เดี๋ยวเขารู้หมด
เราร้องไม่ออก โอเค
<laughs> เขินจริงนะเนี่ย ค่ะพี่ลุยเลย
เอาเลยครับเราไม่ต้อง
อ่ะ ทำเพลง
อย่าให้เสียอย่าให้เสียฮะ เพลงนี้เคยมีคู่ร้องไว้ในบ้านแล้วนะฮะตอนนี้ไม่อยู่เราพูดได้
คู่ใหม่ คู่ใหม่สงสารน้องนะ ก็ไม่รู้ ใจดูแปลกไป ใจเราไม่มากมายก็แค่คล้ายคิดถึงเธออยู่ได้ก็มีบางที ที่ใจมัน